สวัสดีค่ะ
Bro, what's up?
Morning ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของนักเรียนแลกเปลี่ยนใน boarding school ที่อเมริกา และนี่คือเส้นทางการไปห้องเรียนของเรา อากาศก็จะประมาณ 10 กว่าองศา จะแข็งตายแล้วค่ะ พบปะผู้คนนิดหน่อย วันนี้มีเรียน 3 คาบนะคะ อังกฤษ History แล้วก็ Bio โอ้ยแค่ฟังก็เหนื่อยแล้วอะอันนี้คือคาบ Advisory ไม่มีเรียนไม่มีการบ้าน เหมาช่ำโอเคเสร็จแล้ว เสร็จไวเหมือนตัดต่อ ตอนนี้กำลังเดินกลับ dorm นะคะ เพราะว่าเรามีคาบฟรีก่อน lunch แต่ประเด็นคือเรากับเพื่อนมีคาบฟรีพร้อมกันต้อง 3 คนอะงงมาก สงสัยโรงเรียนเขาคงอยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันแหละ ทุกคนตอนเที่ยงอากาศดีมาก เหมาะกับการกลับไปนอนสุดๆอะ Hi Mina. Wait, hold on, hold on, Bronte, Bronte.
Hey, bro, how's it hanging?
คือทุกคนเป็นป่ะเวลาหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย vlog หรือว่าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย มันแบบเขินน่ะ social anxiety พุ่งปี๊ดนี่ก็ถ่ายรูปเล่นกันอยู่นะคะ เพราะว่าทุกคนสังเกตอะไรไหม วันนี้เรานัดกันใส่สีชมพู มาโผล่ที่ dining hall แล้วนะคะ ตอนนี้หิวมากกินช้างได้ทั้งตัวเลย เมนูวันนี้เป็นไก่บาร์บีคิวนะคะ แล้วก็อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าอร่อยมาก คือตัดคลิปตอนกลางคืนแล้วหิวมากอะทุกคน ทุกคนได้ทายว่าสิ่งไหนที่ทำให้ขาดเธอได้ แต่ถ้าขาดสิ่งนี้คือชีวิตแลกเปลี่ยนฉันบรรลัยแน่ นั่นก็คือข้าวสวยนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ก็แกล้งเพื่อนไปหนึ่งช็อตนะคะ คือทุกคนเป็นป่ะเวลาเห็นเพื่อนเราต้องแกล้งอะคือไม่แกล้งแล้วจะขาดใจตุยจริงๆนะ เราก็จะหลอกว่าตัวเองกิน healthy ด้วยการตักสลัดนะคะ ปลอบใจตัวเอง ทุกคน mission ของเราในวันนี้คือการแกล้งเพื่อนคนนี้ อ่ะเผื่อเห็นหน้าไม่ชัด คือเราได้ทำการขโมยกล้วยที่เขาหยิบมานะคะ
Rachel, are you not gonna eat any fruit?
I got some meat. I know you like the meat, right?
Oh, yeah. Oh, a lot of meat.
หลังจากนั้นเราก็พูดคำว่า fruit กรอกหูเขาเป็นพันๆรอบนะคะ แต่เขาก็ยังไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจด้วยซ้ำว่า banana ของเขาเนี่ยอยู่กับพวกเรา คือมองดูวิดีโอกี่ทีก็ขำมาทุกคน
Yeah, this. I got a banana too. We said fruit like 1,000 times, and then she realized. Yeah.
We're expert thieves. Bro, they tried to convince the whole table.
Tell me where you're from without telling me.
Panda.
<laughs> Panda.
Oh, okay.
Yeah,
Isn't it smart though?
Yeah. Okay, tell me where you're from without telling me.
What'd you say?
Okay, guys, that is so smart. That is like the best answer ever. Okay, tell me.
<laughs> Obesity. Doing that with like Boston Tea Party.
Yes.
No.
Yeah. Hello? What are you doing? 2, 1.
What the fuck is up, YouTube? Welcome back to my channel. Today we're
It's actually my channel.
Today.
<laughs> Wait, what's your brother's name?
Aiden.
Aiden. Hi, Aiden.
Lucas.
Hey, bro, what's up?
I'm gonna take up so much storage with all these pointless videos, bro. I don't trust you behind me.
Bro, you guys are so cute. For real. Okay, ready?
This abnormal thing while acting normal.
This is so awkward. Okay. Yeah, guys, this is my history classroom. Yay! <laughs> Yeah. ทุกคนเรียนเสร็จแล้ว ชีวิตจริงไม่เร็วเหมือนตัดต่อขนาดนี้นะคะ เหนื่อยมาก เรียนเสร็จแล้วก็มาหาพี่แอลนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในประชากรคนไทยในโรงเรียนของเรา ประวัติคร่าวๆของพี่แอลคือเป็นเด็กที่เรียน AP ทุกคาบยกเว้น Theater นะคะทุกคน คือเขาไม่ใช่มนุษย์อะทุกคนเขาเก่งเกินมนุษย์ เราก็มีเรียนเต้นกับพี่แอลก็เลยกำลังเดินไปห้องเต้นนะคะ โรงเรียนนี้เขาก็จะบังคับให้เด็กลงสปอร์ตหนึ่งอย่างตามความสนใจนะคะ 1 วันก็จะเล่นประมาณ 2 ชั่วโมง ไม่ได้มีแค่เต้นนะคะ มีทั้งบาสเกตบอล เทนนิส ฮอกกี้ swimming หรือว่า e-sport ก็นับเป็นกีฬานะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรอเรียนเต้นกันนะคะ อันนี้คือพี่แอลนะคะ อันนี้ชื่อพริซิล่านะคะ อันนี้ชื่อยูกินะคะ อันนี้ออนนะคะ อันนี้แอลนะคะ
She's recording us!
Yeah, this is Miss Berg. Miss Berg คือ teacher เต้นของเรานะคะ
Few moments later.
ทุกคนอยู่ๆ storage ก็มาเต็มตอนอัดคลิปเต้นน่ะ คือเราสาบานว่าเราตั้งใจถ่ายให้ทุกคนดูจริงๆ แต่ไอพื้นที่ในโทรศัพท์มันดันมาเต็มมากน้อยอ่ะทุกคนไม่มีอะไรให้ดูแล้วอ่ะ งั้นแวะไปตอนกินดินเนอร์เลย 6 p.m. เวลา dining hall เปิด วันนี้เป็นเมนูแกงกะหรี่ไก่สไตล์อินเดียค่ะ
Hey guys, I got on phone. Don't forget to like and subscribe.
Rachel, have you seen my phone? Rachel, <gasps> wait, what do you